นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ ยี่สิบสอง เสแสร้ง ถ้าจะให้ทำแบบนี้ ผมไม่เอาด้วยหรอก เสียงดังมาจากห้องส่วนตัวในคลับของคนรวย ซึ่งตั้งอยู่กลางใจเมืองหลวงของประเทศไทย พ่อเลี้ยงกรเดินทางมาติดต่องานกับอัศวธาดา ไตรก็เลยถือโอกาสชวนอีกฝ่ายออกมาผ่อนคลาย ลูกชายของเจ้าสัวทวีเสนอว่า ให้พ่อเลี้ยงกรช่วยร่วมมือ และสร้างปัญหาให้กับโครงการที่ลุกกำลังดูแลอยู่ แล้วไตรจะช่วยให้พ่อเลี้ยงสมหวังกับลูกตาล พ่อเลี้ยงกรถึงกับอารมณ์เสีย เพราะคิดว่าไตรไม่น่าคบหาเอาเสียเลย ทำทุกอย่างหวังจะสร้างชื่อเสียให้กับลูก แม้กระทั่งมันอาจจะลุกลาม จนทำให้อัศวธาดาเสื่อมเสีย ไตรเองก็ไม่ได้สนใจหรอก คิดดูให้ดีนะครับ คุณก็แค่สร้างเรื่องให้ลุก อาจเป็นเรื่องส่วนที่สร้างไปแล้วถล่ม หรือว่าอาจจะมีคนบาดเจ็บจากการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน แค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง ไตรยังคงโน้มน้าวพ่อเลี้ยงต่อ ลูกเข้ามาทำโครงการต่อจากลูกตาล และหนึ่งโครงการที่ว่า นั่นก็คือของพ่อเลี้ยงกร ในเมื่อเป็นพันธมิตรกัน ไตรก็อยากจะยืมมืออีกฝ่ายสักหน่อย โดยการบอกว่าจะช่วยเหลือเรื่องของลูกตาลต่อ ไม่ครับ ถ้าจะพูดเรื่องแค่เนี้ย ผมขอตัวก่อน แล้วหลังจากเนี้ย เราควรจะติดต่อกันเฉพาะเรื่องงาน พ่อเลี้ยงกรลุกขึ้น ทำไมเขาต้องเอาธุรกิจและชื่อเสียงไปเสี่ยง อีกอย่าง คุณลูกตาลไม่ได้สนใจเขาแบบนั้นแล้ว แม้จะร่วมมือกันกับไตร ใช่ว่าพ่อเลี้ยงจะได้แต่งงานกับลูกตาลเสียเมื่อไร ดีไม่ดี ไตรก็แค่อยากยืมมือเขาทำร้ายลูก อย่าลืมสิ ผมเคยช่วยคุณตั้งหลายเรื่องนะครับพ่อเลี้ยง ไตรทวงบุญคุณ เขาทั้งให้ที่อยู่ลูกตาล ทั้งหารูปแม่ของลูกตาลให้ ให้ผมตอบแทนเป็นอย่างอื่นก็แล้วกันนะครับ พ่อเลี้ยงก่อนจัดสูตรให้เรียบร้อย จากนั้นก็เดินออกจากห้องส่วนตัวไป ไตรถูกทิ้งให้หัวเสียอย่างหนัก เขานั่งลงแล้วสดเหล้าจนหมดแก้ว ชีวิตของลุกมันกำลังรุ่ง ตั้งแต่กลับมา ลุกสามารถเจรจาธุรกิจสำเร็จไปหลายโครงการแล้ว ที่ดินทำเลดีก็เอามาได้ ประมูลสร้างถนนเส้นยาวก็ได้มาอีก โครงการหมู่บ้านจัดสรรอีกสามแห่ง ไอ้ลุกขวาเรียบ ข่าวธุรกิจแนวหน้าออกกันครึกโครม ส่วนเขานะเหรอ เป็นแค่ผู้อำนวยการที่ไม่ค่อยมีงานเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ เจ้าสัวไม่ยอมมอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้กับไตรเลย มึงอย่าคิดว่าจะได้ดีไปกว่ากู ไตรกดโทรศัพท์หาอีกคนที่เขานึกถึงเสมอแต่ก่อนยังพอทำใจรับได้ถึงแม้จะเกลียดมันไม่ต่างจากตอนนี้ตอนนั้นไตรยังเข้าใจว่าอะไรทุกอย่างก็ต้องให้ไอ้ลุกมันก่อนเพราะลุกคือลูกเมียหลวงแน่นอนว่าลูกเมียหลวงก็ต้องสำคัญกว่าลูกเมียน้อยแต่พอรู้ว่าลุกเป็นลูกชู้แทนที่ไตรจะได้รับความสนใจจากพ่อมากกว่ามันเขาว่าเจ้าสัวกลับดูเอ็นดูไอ้ลุกกว่าเดิมซะอีก พิชชาเธออยู่ไหนมาหาพี่ด่วนเธออยากเอาคืนไอ้ลุกใช่ไหม เวลาบ่ายสองโมงมือขวาของท่านประธานยังไม่ได้รับประทานอาหารกลางวันเลยหลังจากลาพักไปอเมริกาเกือบครึ่งเดือนลุกต้องกลับมาจัดการงานของตัวเองต่อ แม้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้เขาทำตัวไม่เอาไหนลอยชายไปลอยชายมาแต่สิ่งที่ลุกทำไม่เคยขาดก็คือการสร้าง connection ลุกคบหาเพื่อนซึ่งรวยมาจากพ่อแม่ทำธุรกิจเขาหาญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนๆเวลาไปหาลุกจะมีของติดไม้ติดมือไปฝากทำให้คนเหล่านั้นเอ็นดูอยู่เสมอจึงไม่แปลกใจหรอกว่าหลังจากที่เขาเข้ามาทำงานให้กับเจ้าสัวลูกชายนอกสายเลือดคนนี้จึงสามารถหาโครงการใหญ่ๆให้กับบริษัทได้มาก พักผ่อนได้แล้วทานข้าวด้วย นี่คือเสียงจากการแจ้งเตือนโปรแกรมแชทหน้าจอคอมพิวเตอร์ดวงตาสีครามส่องประกายอ่อนโยนลูกตาลส่งข้อความมาหากันทุกๆวันในช่วงเวลาบ่ายสองโมงของเมืองไทยเสมอลุกจึงพิมพ์ตอบกลับไปว่า ได้ครับคุณผู้หญิง อันที่จริงของว่างตอนเที่ยงก็พอทำให้เขาอิ่มอยู่ทว่าพอเป็นคำสั่งของคนตัวเล็กลุกจำใจต้องยืนขึ้นเขาบิดตัวยืดเส้นยืดสายจากนั้นก็เก็บของเตรียมตัวออกไปจากห้องช่วงนี้ท่านประธานไม่ค่อยมาทำงานหรอกเหมือนว่าเจ้าสัวจะเริ่มโอนภาระงานให้กับลูกดังนั้นพอบิดาไม่มาเลยไม่ต้องไปกินข้าวกลางวันกับท่าน คุณลุกคะคุณเอมออนเชิญไปรับประทานอาหารที่ห้องค่ะ เป็นเลขาที่เข้ามาแจ้ง ฝากบอกว่าฉันไม่ไป คุณลุกทำไมปฏิเสธความหวังดีของแม่ล่ะคะ แม้จะอายุล่วงเลยเข้าเลขห้าแล้ว เอมออนก็ยังคงความสวยสมวัยแม้จะผ่านมีดหมอมาบ้างก็ตามเธอ แม่อุตส่าห์ทำมาให้เลยนะคะ เอมออนเดินออกมาเรียกเองเพราะคิดว่าอย่างไรเสียให้เลขามาบอกจ้างให้คนอย่างลุกก็ไม่ยอมมานั่งร่วมโต๊ะยกเว้นเจ้าตัวอยากจะมาเองเท่านั้น อย่ามาแสดงละคร ลุกรู้ดีว่าแม่กับลูกไม่ได้ต่างกันหรอกพวกบ้านนี้ไม่ได้เป็นคนดีเป็นบ้านน้อยที่สงบเสงี่ยมเหมือนอย่างที่เจ้าสัวเข้าใจผิดไม่มีทางสละ ลุกนั่นพี่ชายของลูก ลุกในวัยหกขวบถูกผู้เป็นพ่อพามาบ้านอีกหลัง วันนี้เป็นวันเกิดของไตร ทวีซื้อของขวัญและเค้กมา ไตรอยากจะแนะนำลูกชายทั้งสองให้รู้จักกัน จะได้รักและกลมเกลียวกันเอาไว้ ลุกซ่อนตัวอยู่หลังผู้เป็นบิดา ดวงตาสีฟ้าเอาแต่แอบมองคนทั้งสอง พอบอกว่าจะพามาแนะนำให้รู้จักกับพี่ชาย ไปสิลูก เอาของขวัญไปให้พี่เขานะ นั่นพี่ไตร พี่ชายของลุกไงล่ะ พอบิดาผลัก ลุกจึงเดินไปพร้อมๆกับกล่องของขวัญ เขากับคุณพ่อไปเลือกซื้อด้วยตัวเอง ที่ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุด นี่ของพี่ครับ ผมซื้อมาให้ มันคือปืนของเล่นรุ่นใหม่ล่าสุด ลุกชอบ และคิดว่าพี่ชายอาจจะชอบ ขอบคุณมากเลยนะลุก มา ไปเถอะ เราไปเล่นกัน ไตรรับของ จากนั้นก็จูงมือน้องชายไปเล่นข้างหลังบ้าน ผู้ใหญ่ทั้งสองมองตามด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะมีสายสำคัญโทรหาทวี เนื่องจากมีงานด่วน ทวีต้องออกไปทำธุระสักสองชั่วโมง ทวีจึงฝากลุกเอาไว้กับเอมออนก่อน โอ๊ย พี่ครับ ผมเจ็บ ที่ด้านหลังบ้าน ลุกเหมือนเป็นกระสอบทรายให้กับไตรซ้อม ไตรเกลียดน้องเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะมีแม่คอยเป่าหูว่า คนบ้านใหญ่มาแย่งบิดาไปจากเขา แถมที่โรงเรียน ไตรยังถูกล้อว่า เขาเป็นลูกเมียน้อยอีกต่างหาก ไตรต้องย้ายโรงเรียนมาแล้วสองครั้ง <laughs> คุณป้าครับช่วยผมด้วย ลุกเห็นป้าเอมออนเดินเข้ามา เขาร้องขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งที่เอมออนทำคือเมินเฉย จากนั้นนางก็เดินเข้าไปในบ้าน โอ๊ย พี่ครับ อย่าเล่นแรง ผมเจ็บนะ เขาหันมาบอกพี่ชาย ตัวเล็กๆผอมกระหร่องรีบวิ่งหนี หากแต่ไม่ทันหรอก ลุกโดนพี่คว้ามาได้ก่อน ไรคร่อมลุก จากนั้นก็เริ่มต่อยไปหลายหมัด จนเห็นว่าเริ่มร้องไห้แล้ว ไรจึงรีบถอยออก ไอ้บ้าเอ้ย ใครจะอยากเป็นพี่แกกัน ไรเข้าบ้านลูก เอมออนเดินมาจากทางประตูรั้วหน้าบ้าน ในมือมีถ้วยอาหาร เอมออนวิ่งมาอย่างรีบร้อน จากนั้นก็รีบคว้าเอาลูกชายเข้าบ้าน ปิดประตูเสียงดัง ทิ้งไว้แค่เนื้อชิ้นใหญ่ ซึ่งย่างอย่างดี และโยนเอาไว้ข้างๆตัวลุก ด้านเด็กชายลุกผู้ไม่รู้อะไร เขาลุกขึ้นมานั่งพร้อมๆกับการร้องไห้ ก่อนจะต้องตกใจมาก เพราะสุนัขสามตัววิ่งเร็วมาทางนี้ ขาเล็กลุกขึ้นเตรียมจะวิ่งหนี เพราะสุนัขดูตัวใหญ่และดุมาก ทว่าไม่ทันแล้ว ลุกถูกพวกมันกัดตัวละครั้ง กัดแล้วสะบัด เด็กชายร้องไห้ตกใจ ทั้งเจ็บและกลัวเป็นอย่างยิ่ง ด้านเอมออนกับไตรนั้นได้แต่ยืนมองอยู่ในบ้านเป็นแม่ของไตรนั่นเองนางเอาเนื้อไปล่อหมาจรจัดพันดุให้เข้ามาในรั้วเปิดประตูให้พวกมันตามมาได้สะดวกพอมาถึงเอมออนก็โยนเนื้อใกล้ๆลุกจากนั้นก็รีบพาลูกชายเข้าบ้าน เออช่วยผมด้วยเออช่วยด้วย เป็นโชคดีของลุกเพราะบิดากลับมาเพราะลืมของทวีได้ยินเสียงลูกชายรีบวิ่งออกไปดูหัวใจของผู้เป็นพ่อชาว่าทวีรีบไปหยิบปืนในรถจากนั้นก็ยิงหมาสามตัวทิ้งทวีหอบลูกชายขึ้นรถแล้วพาไปส่งโรงพยาบาลลุกได้แต่มองสองแม่ลูกที่ทำหน้าหวาดกลัวแล้วร้องไห้ ลุกไม่แน่ใจว่าการกระทำนั้นเรียกว่าอะไรพอเขาโตขึ้นแล้วนึกย้อนกลับเขาจึงรู้แล้วนั่นคือคำว่าเสแสร้ง คุณพี่คะขอโทษนะคะกินขนมอยู่ดีๆแต่ลุกก็อยากจะออกไปวิ่งเล่นที่สวนหลังบ้านนะคะแล้วน้องก็ดันลืมปิดประตูรั้วพวกหมาจรจัดก็เลยวิ่งเข้ามา เอมออนร้องไห้ก่อนจะส่งสายตาดุไปที่เด็กชายวัยหกขวบซึ่งมีโลหิตเลอะอยู่เต็มร่างส่วนไตรเองก็บีบน้ำตาเช่นกัน พี่ขอโทษนะลูกพี่น่าจะออกไปเล่นกับนาย ตัดภาพมาที่ปัจจุบันเอมออนเดินเข้ามาใกล้นางแตะลงบนตัวของลูกก่อนที่นางจะเซถลาออกมาเพราะร่างสูงผลักนางออกมาเหมือนคนรังเกียจ สกปรกน่าขยะแขยงอย่าคิดจะมาแตะตัวฉันอีก ลุกกล่าวด้วยในตาเดือดดาลสองแม่ลูกเสแสร้งเป็นคนดีมาตลอดเขารู้เรื่องนั้นตั้งแต่วันที่นางและลูกชายวางแผนจะให้หมาขย้ำเขาจนตายแล้ว ลุกเจ้าสัวทวีเดินออกมาเห็นพอดีเขาเห็นลุกผลักเอมออนเขาตวาดลูกชายเสียงดังสนั่นจนกระทั่งเลขาทั้งสองถึงกับสะดุ้ง ผู้เป็นบิดาเดินเข้ามาหาพร้อมๆกับมองลูกชายด้วยสายตาตำหนิฝ่ายลูกไม่ได้สนใจเท่าไหร่เขาเคยอธิบายไปแล้วกับเจ้าสัวตอนหกขวบแต่พ่อไม่เชื่อเชื่อฝ่ายเอมออนกับไตรมากกว่า เด็กชายในตอนนั้นจำฝังใจสุดท้ายลูกไม่เคยอธิบายหรืออยากให้พ่อเข้าใจตัวเองอีกและที่ยิ่งไปกว่านั้นลูกเริ่มเกลียดครอบครัวที่สองของบิดามาก ก็ผู้หญิงคนนี้มาจับตัวผม เขาเฉยชามองบิดาที่พยุงนางลุกขึ้นมานั่งลุกไม่สนใจหรอกความรักจากบิดาอะไรนั่นเขาไม่ได้ต้องการอะไรมากมายแล้วลุกโตแล้วและไม่นานจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองลุกเสียใจเรื่องพ่อมานานแล้วยิ่งมารู้ว่าทวีไม่ได้เป็นผู้ให้กำเนิดแท้ๆความรู้สึกก็เลยลดลงไปมากแต่ถามว่าเขารักเจ้าสัวหรือเปล่าลุกยังตอบได้เลยว่า รัก แต่หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เท่าเดิมอีก ความรักของเขามันลดลง ตั้งแต่ที่ลุกโทรให้เจ้าสัวมาดูใจแม่เป็นครั้งสุดท้าย หากแต่สามีของแม่มัวแต่ยุ่งกับเรื่องงานวันเกิดของไตร จัดงานยิ่งใหญ่ออกนอกหน้านอกตา ไม่สนใจว่าคนจะนินทาว่าเจ้าชู้หลายใจ และสุดท้าย เจ้าสัวก็มาดูใจแม่ของเขาไม่ทัน พ่อขอ อย่าทำแบบนี้ลุก ป้าเอมอ่อนแค่หวังดี ทำอาหารมาให้ ชวนพ่อมากินข้าวกับแกที่นี่ ผมไม่ได้ขอนี่ ลุกตอบแบบหน้าตาเฉย แกใจร้ายมากเกินไปแล้วนะลุก เจ้าสัวอดผิดหวังในตัวลูกชายไม่ได้ ในขณะที่เอมออนหวังดีกับลุกมาตลอดทว่าลุกกลับไม่เคยเห็นค่า บางครั้งทวีก็ท้อหัวใจ ใช่ครับ ผมใจร้าย เราก็ขอตัวก่อนนะ บอกเอาไว้ก่อนว่าอย่ามายุ่งกับผม ถ้าของทุกอย่างเป็นผู้หญิงคนนี้จัดเตรียม จัดหา หรือว่าทำ ผมบอกเลยว่าไม่เอา ลุกเดินหนีโดยไม่หันกลับไปมองด้านหลังอีก คุณพี่คะ น้องก็แค่หวังดีเท่านั้น จริตมารยาหญิงเริ่มออก เอมอ่อนได้แต่เบะปากกลอกตาบนในใจ นางก็ไม่แคร์มันเหมือนกันแหละ ที่ทำไปนั้นก็แสดงละครล้วนๆ ขอโทษแทนลุกด้วยนะเอมออน ไม่ต้องหรอกค่ะ น้องเข้าใจ คุณพี่อย่าคิดมากเลยนะคะ ถ้างั้นอาหารที่น้องทำมา ให้เลขาเอาไปกินเถอะค่ะ เรามากลับบ้านกันดีกว่า นางกล่าว จากนั้นก็เดินกระเพกกลับเข้าไปในห้อง มันเจ็บอะไรกัน ก็แค่แกล้งเจ็บไปอย่างนั้นล่ะ ร้านอาหารอิตาลีใกล้กับบริษัท มักจะเป็นสถานที่ฝากท้องของลุกเสมอ เขายอมรับว่าเป็นคนหัวสูง ลุกกินร้านข้างทางไม่ได้ มันไม่สะอาด และทำให้เขาท้องเสีย เสื้อผ้าของลุกต้องใช้สิ่งที่ดีที่สุด แต่ไม่ใช่ของแพงเสมอไปหรอก หากแต่ใช้แล้วต้องเหมาะสม มีคุณภาพที่ดี และทำให้เขาพอใจได้ ลุกกำลังรับประทานอาหารจานเนื้อของตัวเองอยู่ เขาคลายเนคไท ดวงตาสีครามกำลังยิ้ม เพราะตอบข้อความสนทนากับลูกตาลอยู่ ลุกมักจะเล่าทุกอย่างให้เธอฟังเสมอ สวัสดีครับ ลุกวางมือถือ จากนั้นก็มองแขกที่ไม่ได้รับเชิญ สายตายิ้มเปลี่ยนเป็นดุ เป็นชาติกว่าจะมาได้ โห อะไรกันล่ะครับนาย กว่าจะสลัดคุณของคุณแม่เอมอ่อนได้ก็นานอยู่นะ ฝ่าเท้าของลุกถีบเข้าที่หน้าแข้งของอีกฝ่ายอย่างแรง แขนยกมือขึ้นมาปิดปากของตัวเองเอาไว้ ก่อนที่จะมองเจ้านายใจร้าย เดือนเนี้ยโอนเงินค่าหมอเพิ่มให้ผมเลยนะ ก็เพราะปากแกเป็นแบบนี้ไงล่ะไอ้แคน โอ้โหก็แค่ล้อเล่น แล้วแคนก็ต้องยกมือกุมศีรษะเอาไว้เพราะมาเงกกำลังจะลงมาอีก แคนเป็นอดีตนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรซึ่งกำลังมีปัญหาด้านการเงินเพราะพ่อกับแม่ติดหนี้เครือญาติมากมายมหาศาลมากขนาดว่ายศของเขากู้เงินได้ไม่ถึงพอสิ้นคนทั้งสองหนี้นั้นก็เลยตามมาถึงลูกประจวบกับแคนเองก็ไม่ได้อยากรับราชการแล้วพอดีเจอลุกในผับคุยกันถูกคอแคนจึงออกมาทำงานให้กับเจ้านายลุกจ่ายหนี้ก้อนใหญ่ให้ทั้งหมดมีเงินรายเดือนให้ใช้อีกรายได้มั่นคงเก็บเงินได้มากกว่าเป็นข้าราชการมากทุกอย่างเบิกกับเจ้านายทั้งหมด นี่ครับผมได้มาแล้ว ลุกจับซองสีน้ำตาลมาเขายิ้มแล้วเปิดออกดูก่อนที่จะหรี่ในตามองอีกฝ่าย ตรวจที่เดียวงั้นเหรอ โอ้ยจะไปตรวจอะไรกันหลายที่ล่ะครับนายที่เดียวก็พอแล้ว อืมขอบใจไปได้แล้วตามต่ออย่าให้คลาดสายตา ครับนายว่าแต่คุณลูกตาลสบายดีไหมครับ เอาอีกสักถีบไหมล่ะ ลุกถามด้วยใบหน้านิ่งๆ โถไปแล้วครับผม คล้อยหลังลูกน้องจอมแสบลุกก็เอาเอกสารขึ้นมาดูชายหนุ่มมองภาพถ่ายของเอมออนและคนขับรถคู่ใจของหล่อนชาติชายเป็นคนขับรถให้เอมออนตั้งแต่ที่อีกฝ่ายเป็นบ้านเล็กให้กับเจ้าสัวแคนสืบย้อนกลับไปก็พบว่า เอมออนกับชาติชายนั้นเป็นเพื่อนกันมาเนิ่นนานแล้ว นานกว่าที่เอมออนจะรู้จักเจ้าสัวอีก <laughs> คุณสองคนเสร็จผมนะ ลุกหัวเราะตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำอะไรหรอกก็แค่หาข้อมูลเอาไว้แต่พอพ่อเลี้ยงก่อนโทรมาบอกว่าให้ระวังไตรเอาไว้ลุกเองก็ต้องหาทางหนีทีไล่เหมือนกันในเมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยเขาเองก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นรูปใบหนึ่งแสดงให้เห็นว่าเอมออนกับชาติชายแวะเข้าพักโรงแรมด้วยกันทั้งสองเดินตามกันเข้าไปในห้องพักมีลูกน้องเป็นนักสะกดรอยก็ดีแบบนี้ต้องขอบคุณอดีตร้อยตำรวจโทแคนซะแล้ว คงคิดว่าตัวเองจะรอดงั้นเหรอ ว่าแม่ผมมีชู้ผมว่าคุณเองก็น่าจะเหมือนกันนะครับ คุณเอมออน นิยายรักโรแมนติก กดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเราอย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ